สพฐ.พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานในพิธีเปิดและกล่าวบรรยายพิเศษ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษาระยะที่ 1 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-19 ธันวาคม 2564 ในรูปแบบออนไลน์ พร้อมด้วยดร.อนันต์ พันนึก ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ ได้ดำเนินการคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งกำหนดให้ผู้ได้รับการคัดเลือกจะต้องพัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สพฐ.จึงมอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามภูมิภาค เป็นหน่วยพัฒนาในรูปแบบออนไลน์ได้แก่ หน่วยที่ 1 สพม.สุโขทัย มีผู้เข้ารับการพัฒนาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 342 ราย หน่วยที่ 2 สพม.101 มีผู้เข้ารับการพัฒนาตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 452 คน หน่วยที่ 3 สพป.มุกดาหาร มีผู้เข้ารับการพัฒนาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 397 คน รวมมีผู้เข้ารับการพัฒนาทั้งสิ้นจำนวน 1,191 คน โดยแบ่งเป็นตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 794 คน และตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 397 คน โดยแบ่งการพัฒนาเป็น 3 ระยะ และจะสิ้นสุดในวันที่ 6 มกราคม 2565 ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายชัดเจน และให้ความสำคัญกับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้บริหารในสังกัดสพฐ.ให้ได้รับการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ที่เหมาะสมที่จะทำให้การปฏิบัติหน้าที่ราชการเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีวิสัยทัศน์ บุคลิกภาพความเป็นผู้นำ สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการพัฒนาและการเรียนรู้ไปปรับใช้เป็นต้นแบบของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 ได้เป็นอย่างดี